ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ นะครับสำหรับจะเล่นกิจกรรมนี้นะครับว่า เรานะครับควรจะทำอะไรยังไงบ้างนะครับ แบบคร่าวๆเนาะ เพราะว่าเราคงทำอะไร ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ไม่ได้เล่นอะไรกิจกรรมนี้เยอะนะครับ แค่เอาของให้ครบก็พอ นะฮะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยจะมาแนะนำ2แบบก็คือการเล่นกิจกรรมนี้กับของที่เราควรจะซื้อนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องการซื้อของก่อนนะครับ หลักๆเลยนะครับ ถามว่าอันเนี้ยควรจะซื้อไหมนะครับ จริงๆแล้วอันนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องรีบซื้อก็ได้ เพราะว่าเราเล่นเป็นแบบรายวัน นะครับ มันก็สามารถครบได้ หรือใครรีบก็สามารถซื้อได้เลยนะฮะ ไม่ฟิกนะครับ อ่ะเรื่องของรางวัลนะครับ ในช่วงอันแรกนะครับ ชั้นแรกที่ผมแนะนำให้ซื้อเลยเนี่ยคือหนังสือนะครับ ตรงนี้ นะครับ อันล่างสุดซ้ายเลย หนังสือ EXP นะครับ ถามว่าไอ้เล่มเนี้ยมันได้เยอะไหม เยอะครับคำตอบคือเยอะ เพราะงั้นเนี่ยผู้เล่นใหม่เนี่ยไอ้พวกหนังสือ EXP เนี่ยควรจะซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียงลำดับอันดับของที่ควรจะซื้อเป็นอันดับแรกๆเลย ที่เราควรจะเก็บแต้มว่าควรจะเก็บเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกนะครับจะเป็นพวก SSR SP เนาะซึ่งเป็นของหลักอยู่แล้วที่เราควรจะได้นะครับ 500,000 นะครับกับดารุมะ skill อีก 1 ประมาณ 200,000 เนาะรวมๆแล้วประมาณ 700,000 ละนะครับ 5 ดาวอีก 200,000 ประมาณ 900,000 นะครับ แล้วก็หนังสือ skill ตรงนี้นะครับ อีกประมาณ 120,000 130,000 นะครับ ประมาณ1ล้าน1ล้านนิดๆแล้วนะ1ล้านนิดๆละ skin เดี๋ยวเก็บเอาไว้ก่อนเนาะ1ล้านนิดๆนะครับ แล้วก็ จะมี ตรงนี้อีกหนังสือ skill อีก 500,000 อีก 50,000 นะครับ ประมาณ1ล้าน1 1ล้าน1แล้ว ยกอีก 50,000 1ล้าน15นะครับ มีอีกไหม ตรงนี้นะครับ หนังสือตรงนี้ ไอ้ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าซื้อได้กี่เล่มนะ น่าจะประมาณ5เล่ม นะครับ 100,000 น่าจะ 100,000 ตรงเนี้ย นะครับ 1ล้าน25นะครับ โดยประมาณ ไอ้ตรงนี้กี่เล่มอะ ตรงนี้2เล่ม อ่ะ1ล้าน3โอเคนะครับ ตรงนี้อันนี้10เล่มนะครับ ประมาณ 60,000 70,000 1ล้าน4แล้วกัน ประมาณ1ล้าน4โดยประมาณแล้วเราน่าจะเก็บที่ซื้อของแบบจำเป็นจริงๆได้ประมาณ1ล้าน4 1ล้าน5เก็บสักประมาณ1ล้าน5จะซื้อของจำเป็นได้หมดนะครับ ตรงแต้มตรงดอกบัวตรงนี้นะครับ ก็คือการฟาร์มนั่นแหละ ของต่อไปที่เราจะซื้อเนี่ย จะเก็บกันอะหลักๆอาจจะเป็นพวกยันก็ได้นะถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ขาดนะครับ แล้วก็หรือไม่ก็ไปซื้อ skin เก็บอีกสัก 2-3 แสนอะไรเงี้ยไปซื้อ skin เพิ่มสะสมไว้ก็ได้นะครับเพราะว่าหายาก แล้วที่เหลือเนี่ยเราจะมาลงพวกของแบบที่เราจำเป็นรองลงมาเลยนะครับ ซึ่งแล้วแต่ความจำเป็นของแต่ละคนเนาะอันนี้ผมจะไม่ fix ว่าต่อไปจะซื้ออะไรนะครับแต่หลักๆที่แนะนำจะซื้อของก็คือประมาณนี้ก่อน นะฮะหรือใครจะซื้อตามก็ซื้อได้ นะครับ โอเคต่อไปมาดูเรื่องของกิจกรรมกันบ้างนะครับว่ากิจกรรมนี้สำหรับผู้เล่นใหม่เล่นยังไงนะครับ บอกตรงๆว่าเล่นไม่ยากนะครับสำหรับผมในมุมมองของผมนะ เข้ามานะครับอันนี้เหมือนผมไม่แน่ใจว่ามันเปิดตามจำนวนไอ้ดอกบัวนี้หรือเปล่าหรือว่ามันเปิดรายวันนะครับ เราอาจจะต้องเปิดรายวันก็ได้ นะฮะซึ่ง อ่ะวันอันนี้คืออันแรกใช่ปะ อันนี้คือวันแรกก็คือเมื่อวานอันนี้วันที่2มันเปิดแล้วนะครับ เราเข้าไปตามจำนวนวันเลยนะครับเข้ามาปุ๊บ เลือกทีมนะครับทีมการต่อสู้เนี่ย ผมกด auto ได้เลยนะถ้าเกิดว่าใครมีทีมแล้วกด auto ได้เลยนะครับกดปลดล็อกอันนี้ไว้ก่อนเพื่อเลือกทีม หาทีมที่สามารถชนะมอนได้ รอดูนะ มอนมันจะเดินจนครบอะแล้วเราถึงจะได้สู้ เคลียร์ wave ข้างบนให้หมดให้ครบ3 wave นะครับเราจะได้ของตามนี้ 150,000 150,000 150,000เยอะก็เยอะนะ ถ้าเกิดว่าใครกลัวแต้มจะไม่ครบเนี่ย ก็สามารถไปซื้อดอกบัวมาตีเพิ่มได้นะครับถ้ากลัวแต้มไม่ครบ ทีมที่เราใช้เนี่ย สำหรับใครนะครับที่มีตัวละครไม่โหดมากนะครับ ใช้เป็นทีมแบบง่ายๆก็ได้นะ ผมอยากเอาของผมจะเป็นอ่ะแม่งูกับ คุโระแล้วกัน เป็นทีมนี้แล้วกันส่วนตัว speed เนี่ย เอาเป็นกบก็ได้นะครับแล้วแต่คนจะเป็นกบหรือคุจิระหรืออะไรก็ได้นะ ของผมกบมันเลเวลไม่สูงนะ ผมจะแทนเป็นชูเทนละกันแล้วที่เหลือก็เป็นตัว buff แล้วก็ตัวเร่งไฟ นะฮะ
邪の道は蛇。
มีตมาแม่งูก็เป็นแช่แข็งนะครับเน้น speed เน้นแม่น speed แม่นแล้วก็เป็น crit damage ก็ได้นะฮะ คุโระสับ อ้าวไฟไม่พอ <laughs> คำนวณไฟดีๆนะครับตรงจุดนี้ หลักๆก็คือเราเน้นผ่านก็พอนะครับถ้าทีมใครไม่ผ่านตัวละครตายเร็วเอาตัวฮิวเข้ามาแทน เอาซากุระเอาฮิโอริโบเข้ามาแทนก็ได้ไม่จำเป็นต้องเอาตัว buff อาจจะต้องตีนานนิดนึงแต่ว่าเน้นผ่าน เนาะประมาณนี้นะครับ ปึ๊บ เห็นปะ เนี่ยใช้เป็นคูโรมันก็สามารถผ่านได้นะครับแต่อาจจะช้านิดนึงปล่อย auto แล้วก็ไปหาอะไรทำเลย
蛇の道は
นะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ เปิดไว้ในคอมใน stream ก็ได้ เนี่ยเห็นปะ มันอาจจะช้า แต่ว่าเราก็ผ่าน
深淵で互いを食らい尽くせ。
นะฮะ
貴様も愛に狂うな。
โอเค อ่ะ นะครับ ทีมจะประมาณนี้แล้วกัน ผมออกไว้ก่อน ผมสามารถออกตรงนี้ได้ปะ ออกไว้ก่อนแล้วค่อยมาสู้ต่อนะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็น skill เมื่อผ่านด่านปุ๊บอะเราจะสามารถมาอัพตรงนี้ได้นะครับ ของแต่ละอันนะ อันเนี้ย นะฮะ แล้วก็ตรงนี้เห็นเขาว่าจะเป็นการทำ quest พวกเนี้ย เพื่อปลด เอากรอบนะครับ ใครอยากทำก็มาทำได้ อุ้ยเหมือนมันจะได้ของเลยนะ 1,800 ต่อชั่วโมงเนี่ยนะ ต่อ8ชั่วโมง ก็ ถามว่าเยอะไหม เท่านี้ต่อชั่วโมงก็อาจจะเยอะนะ ผมไม่มั่นใจว่ามันเยอะไหมอะตรงเนี้ย เท่ากันหมดเลยนะครับ เป็นกรอบ ใครอยากได้ก็มาทำ quest ตรงนี้ได้ เนี่ย quest ตรงเนี้ยที่มันมีให้อยู่แล้ว ทำ damage เท่าไหร่อะ กี่ K เนี่ย โอ้30 ล้านปะน่าจะ30 ล้านไหม damage total รวมเท่านี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆ อันนี้25ได้8แล้ว นะครับ เห็นปะ ประมาณนี้นะครับ 40 อันนี้ผมได้13แล้ว KO total ค่าทั้งหมด 40 enemy ผมได้13แล้ว นะฮะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องของก็อย่างที่บอกเลยว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย สิ่งที่จำเป็นเลยนะครับ ก็คือการอัพเลเวลกับของที่ใช้ในการหาตัวละครนะครับ หลักๆจะเน้นไปทางตรงจุดนี้ก่อน เพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญเลยก็คือจะเป็นพวก EXP นะครับ หนังสือ EXP ตรงนี้ด้วย แล้วก็พวกของหลักๆ ก็เป็นม้าดำ SSR XP แล้วก็มา 5 ดาวเพื่อเอาไปลดหย่อนนะครับ ถามว่าเอานี้มาทำอะไรนะครับ มาดูตรงจุดนี้ อ้าวนะ <laughs> ผมค้างทุกคน อ่ะนั่นหน้าตัวละคร
氷雪が溶けてしまうその時まで
สมมุติว่าเราจะปั้นตัวละครสักตัวหนึ่งอย่างพี่เล่นอย่างเงี้ย พี่เล่นของผม2ดาวใช่ไหม
そばにいるから。
เรากดไปที่ตรงโปรโมทตรงนี้เลยครับ ไอ้หนังสือที่เราได้มาเนี่ย เรามากดตรงไอ้ตรงนี้ข้างขวานะครับ มันจะเป็นรูปแมว ไอ้ตัวคล้ายๆตัวอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับ เข้ามาปุ๊บ มันจะเอาไอ้หนังสือพวกนี้มากินก่อนแบบนี้นะครับ กินเพื่อเก็บ EXP ไว้ตรงนี้ของผมมีอยู่แล้วประมาณ 4.34 ล้านนะครับ ทับ 30 ล้าน คือเต็มทั้งหมด 30 ล้าน ก็คือเอามากินไว้นั่นแหละ กินไว้แบบนี้ปุ๊บ EXP จะมารวมไว้ที่ตัวนี้ อย่างที่ผมบอกทำคลิปสอนเรื่องการใช้อันนี้ไปแล้วนะครับ ส่วนอันล่างก็คือ Quick Promote นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะสามารถอัพเลเวลตัวละครได้เลย ว่าอยากจะได้เลเวลไหนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้คือจะเป็นเลเวลของตัวละคร ส่วนอันนี้จะเป็นดาวนะครับ ถ้าจะทำ6ดาวก็เอาไปถึง6ดาวนะครับ ของที่ใช้เนี่ยผมแนะนำว่าติ๊กตัว R ออกก่อน นะครับ แล้วก็กดตรงนี้ดูว่ามันพอไหม ถ้าเกิดว่าของเราพอเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้ให้นะครับ ดูว่าเราต้องการเท่าไหร่ เราต้องการ EXP กับ ของเท่าไหร่นะครับ ซึ่งมันจะอัพจำนวนพวกเนี้ยดาวให้ถึง5ดาวจนครบ5ดาว5ตัว แล้วก็เพื่อทำให้ตัวนี้ขึ้น6ดาว เหมือนกับการเราฟาร์มมาแล้วก็ เอาไปอัพดาวขึ้นเรื่อยๆ มันใช้เทคนิคเดียวกันก็คือเอา EXP มายัดลงทุกตัว เท่าที่มันตันได้นะครับ เพราะงั้นเนี่ยมีดารุมะขาวยิ่งเยอะยิ่งดี จะทำให้เราเสีย EXP น้อย แล้วก็เงินน้อยลงนะครับ แล้วถามว่าพวก5ดาว4ดาวดารุมะขาว5ดาว4ดาวมันดียังไง มันจะมาช่วยลดหย่อนตรงนี้นะครับ ปกติมันจะใช้ประมาณ10 เกือบ20 ล้านเลยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิด21 ล้านหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวเต็มนะครับ ตอนนี้มันเหลือแค่เท่าไหร่12 ล้าน เพราะว่าผมมี5ดาว เห็นปะมี5ดาวมา2ตัวละ มันก็เลยลดหย่อนไป เพราะงั้นเนี่ย ถ้าผมได้5ดาวอีกตัวหนึ่งจากในร้านค้ากิจกรรมนี้ มันก็จะลดหย่อนเหลือประมาณ9ล้านหรืออะไรเงี้ย นะครับ เพราะว่ามาดาไอดารุมะ5ดาวตัวหนึ่งเนี่ย มันน่าจะมีค่า5ดาวตัวหนึ่งน่าจะมีค่าประมาณสัก กี่ล้านนะ5ล้านปะ 4-5 ล้านประมาณนี้ โดยประมาณนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ถ้าได้มาตัวหนึ่งมันจะลดหย่อนไอ้ตรงนี้ลง เพราะงั้น EP ที่เราเก็บเนี่ย เราก็จะต้องไม่เก็บมาก ไม่ต้องไปเก็บเยอะนะครับทำ6ดาวได้ง่าย ๆเลย นะครับ แทบจะ1ตัวได้เลยนะสำหรับกิจกรรมนี้ นะฮะ แล้วถามว่าไอ้ตรงกิจกรรมเมื่อกี้ไอ้หนังสือพวกนี้มันได้เยอะไหม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ สูงสุดที่ได้คือของตัวนี้4ล้าน8ประมาณเกือบ5ล้าน เท่ากับ5ดาว1ตัวกว่าๆเลยนะครับ มีค่ามากกว่าไอ้ตัวนี้อีกนะ มีค่าเยอะกว่าไอ้ตัวนี้อีกนะ ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวลดประมาณ3เกือบ4ล้านโดยประมาณนะ แต่ว่าไอ้นี่เล่มเดียวเนี่ย แต่มันไม่มีวัตถุดิบเฉยๆนะครับ แค่ EP เนี่ยก็ทำ5ดาวกว่าๆได้แล้วนะครับ แล้วยังมีไอ้นี้อีก อันนี้นะครับได้ 1.4 1.14 M ก็คือ1ล้าน1นะครับ ซึ่งมันเยอะไปบวกกับอันนั้นก็เป็น6ล้านแล้ว นะฮะ แล้วก็จะไปบวกของอันนี้อีก นี่อันนี้อีก5เล่ม 5เล่มผมจำไม่ได้ว่าอันนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้อีกประมาณ100,000 10เล่ม อีก100,000อันนี้ก็อีกประมาณ100,000อะไรเงี้ย อีกล้านหนึ่งนะครับล้านน่าจะประมาณ7ล้าน8ล้าน เกือบ9ล้านในกิจกรรมนี้ ซึ่ง EP มันได้ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ5ดาว2ตัวครึ่งเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ แล้วก็บวกกับไอ้5ดาวตรงนี้อีก1ตัวเป็น3ตัว แล้วก็ตรงนี้อีก4ดาวอีกนะครับ โดยประมาณ3ตัวครึ่ง4ตัว คำนวณทรัพยากรที่ได้แล้วเรา ได้ของที่จะขึ้น6ดาวประมาณ5ดาว4ตัวนะครับโดยประมาณนั้นโดยประมาณนะครับคำนวณคร่าวๆนะฮะซึ่งถ้าเกิดใครไม่มีดารุมะขาวมาซื้อตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าให้เลือกเป็นตัวสุดท้ายก่อนเนาะนะครับเราซื้อของที่จำเป็นไว้ก่อนนะฮะ โอเคประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมนี้จบแบบง่ายๆไม่ต้องอะไรมาก พอตั้งทีมได้เรียบร้อยปุ๊บเอาทีมที่รู้สึกว่าชนะแล้วก็ไม่ตาย กด auto แล้วไปหาอะไรทำ จบครับเล่นแบบวันต่อวัน นะฮะใครรู้สึกว่าแต้มจะไม่พอก็เอาหยกไปซื้อไอ้ลูกพับนั่นอะไปตีเพิ่มก็ได้นะครับเพื่อเอาแต้มเพิ่ม แล้วแต่คนเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็กิจกรรมประมาณเท่านี้นะครับขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับผู้เล่นใหม่ใครที่ไม่ไหว ตีไม่ไหวสู้ไม่ไหวนะครับ พยายามเอาตัวทีมถึกๆกับตัว damage หมู่มาลงนะครับช้าหน่อยแต่ก็อาจจะไหว เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามันมีตัวละครที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมา ช่วยเสริมหรือเปล่ามาช่วยเสริมไหม อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะขอเปลี่ยนเป็นทีมเดิมอ่ะเห็นว่ามันมีไทชะมาเพราะงั้นเนี่ยตัวละครที่เราควรจะจัดเนี่ย เอาเป็นตัวละครแบบธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับไม่ต้องไปเน้นโหดเวอร์เกินไป อย่างของผมจะเอาเป็น ตัวนี้แล้วกัน เหมือนเดิมแล้วกันนะครับง่ายดี อีบา โอ มันจะพอไหมน่าจะพอแหละ เห็นปะมันมีไทชะช่วยตีเพราะงั้นเนี่ยเอาพวกฮิโยริโบเอาซากุระลงมันก็ได้นะครับเอาไว้ยื้อทีม เพื่อให้ตัวเนี้ยตีฮิโยริโบ5ดาวซากุระ6ดาวเงี้ย
諸悪を断ち、
นะครับ มันมีบัตร
殺生を禁ず。
โอนดาวขายในร้านค้าถ้าเกิดว่าใครจะเล่นกิจกรรมนี้จริงๆนะแบบพี่ครับตีไม่ไหวเลยมี6ดาวแค่ตัวเดียวนั่นแหละครับ ควรจะทำซากุระมาซะตอนนี้เลยก็ดีนะเวลามันตีเห็นปะ ซากุระจะได้ฮิวตลอด แล้วก็ฮิโยริโบสัก5ดาวเนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจบอันนี้แป๊บหนึ่ง
罪深き者よ、深淵で互いを食らい尽くせ。
damage มันก็ไม่แรงมากนะตัวนี้มันสามารถ ใส่ skill แล้วตีได้อะแล้วฮิวได้อะ เนี่ยโอทาเกะยิ่งดีเลยกิจกรรมเนี้ย นะครับผมแบบไม่ได้ทำทีมที่ตีโหดนะแค่รู้สึกว่าเอาแค่ผ่านก็พอนะครับไม่ได้ fix อะไรมาก โอเคแสนกว่าตายไหมโอทาเกะปุ๊บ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 โอ้โห อย่างแรงนะฮะ โอเค อ่ะสำหรับตอนนี้ใครที่แบบพี่ครับซากุระไม่เต็มเลยนะครับ มาตรงศาลเจ้าตรงนี้ได้นะ มันจะมีของมาขายวันนี้เป็นรีร้านค้าแล้วนะครับ ตรงนี้ เอาตัวละคร SSR ที่ไม่จำเป็นที่ยังไม่ได้เล่นสักตัวหนึ่งไปย่อยขาย เราจะได้ไอ้บัตรทองมาซื้อตรงนี้ เป็นบัตรโอนดาว 6 ดาวนะครับ สามารถทำได้นะสำหรับใครที่จะเล่น หรือทีมใครไหวอยู่แล้วก็เล่นไปเลยนะครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีสำหรับกิจกรรมนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ